เริ่มต้นกันที่การ์ตูนพี่วัดนะครับวัสตูนนะครับว่าด้วยทานหญ้าบุรีนะครับหญ้าหวานถ้ากินหญ้าขมผมคงไม่ชนะนะครับ
จ้า จ้า ค่ะ
พี่วัดวาดไปวาดมาดูมันจะเป็นกัญชานะฮะพี่ <laughs> หญ้าหวานใบจะเรียวกันนี้นิดหนึ่งนะครับพี่วัดนี่ทันเหตุทันการเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช
ด้วยปรากฏการณ์หญ้าหวานซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้นะครับคุณนิพิษอินทรสมบัติตื่นเช้ามาใส่บาตรเสร็จโพสต์
่
Facebook เลยนะครับบอกผมอยู่ฝ่ายนักการเมืองครับคุณนิพิษบอกว่าน้อยครั้งผมจะด่านักการเมืองเพราะอย่างไรนักการเมืองก็มาจากการกากบาทของประชาชนนักการเมืองเวลาชนะเลือกตั้งเขาไม่ได้เข้าห้องสอบสอบความรู้ภาคกหรือภาคขอของกพเขาไม่ได้วิ่งหรือว่ายน้ำและจับเวลาว่าทำเวลาได้ตามเวลาที่กำหนดหรือเปล่าเมื่อนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งของประชาชนจึงกล่าวได้ว่าประชาชนเป็นอย่างไรนักการเมืองก็เป็นอย่างนั้นไม่มีทางที่เราจะได้นักการเมืองที่ดีกว่าประชาชนผมเคยเห็นผู้แทนราษฎรของคนพัทลุง8สมัยเคยเป็นนะผมเคยเป็นผู้แทนราษฎรของคนพัทลุง8สมัยนั่นแสดงว่าผมก็เคยสะท้อนตัวตนของคนพัทลุงว่าคนพัทลุงในอดีตก็เหมือนผมนี่แหละแต่เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่สะท้อนภาพของจังหวัดเลยสะท้อนภาพของหมู่บ้านผมก็สะท้อนไม่ได้นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับในวงเล็บก็คือไม่ถูกเลือกนั่นเองนะครับผมจึงไม่ค่อยต่อว่านักการเมืองแต่ผมหนักไปทางต่อว่าประชาชนเสียมากกว่านักการเมืองแถวธัญบุรีเมื่อชนะเลือกตั้งเขาก็พูดว่าประชาชนเลือกเขาทั้งครอบครัวเพราะประชาชนธัญบุรีชอบกินหญ้าหวานนักการเมืองจังหวัดสงขลาให้ลูกน้องทำร้ายตำรวจก็อย่าไปว่านักการเมืองเขาเพราะประชาชนจังหวัดสงขลาเลือกเขาเข้าไปเองถ้าจะปฏิรูปการเมืองประชาชนอย่าใจอ่อนกับหญ้าหวานต้องกล้าเปลี่ยนนักการเมืองอย่าไปหวังให้นักการเมืองเปลี่ยนตัวเองประชาชนเลิกกินหญ้าหวานได้ไหมเลิกเลือกนักเลงหัวไม้เป็นตัวแทนได้ไหมถ้าตัดใจเลิกไม่ได้หรือติดใจรสหวานก็อย่าด่านักการเมืองตำรวจเองก็ช่างกระไรเวลามีข่าวก็เปรยๆเรื่องการพนันออนไลน์ทุกครั้งแล้วก็เงียบพอมีข่าวก็เขย่าอีกเหมือนเขย่าต้นผลไม้ให้ผลมันหล่นเอามากินกันเป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นถ้ามันเป็นผลไม้พิษทำไมไม่โค่นทิ้งแล้วเอาไปทำฟืนล่ะครับเหมือนตำรวจก็ชอบกินหญ้าหวานเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ว่าด้วยหญ้าหวานจ้ะแต่ที่เด็ดสุดไม่รู้พี่ฟุกมนัสนันเนี่ยแกไปโดนอะไรยังไงมา
พี่ฟุกเป็นพี่ของพี่พีน้องพีท
เป็นพี่ของน้องลูกพีทและเป็นสสหนึ่งเดียวในปทุมคือชนะมาได้เอานี้ก่อนเอาข่าว7ขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นอันล่าสุดไงเอามันมีเรื่อง
ของน้องลูกพีท ครับ พี่พูดไปเลยฮะเดี๋ยวมันจะมาครับ
โอเค คืออัน
มันนี่หมายถึงมนัสนัน
โอเค ไม่กล้าเลยอ่ะเขา ทิ้งท้ายแบบเนี้ย
ซอยวิภาวดี60 นะครับ
คือนอกจากแกจะพูดเรื่องหญ้าหวานนะปรากฏว่าแกไปแชร์ข่าวก่อนที่จะโพสต์อันนี้แกไปแชร์ข่าวมาก่อนปทุมนิวส์ค่ะพี่ปู
ครับ
บิ๊กแจ๊สล้มนายกใหญ่ของทต.เชียงรากใหญ่ไว้ไม่ได้ตามที่ลั่นเอาไว้
อืม
คืออย่างนี้สรุปก็คือว่าบิ๊กแจ๊สเนี่ยแกส่งคนของแกลงเป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็คือนายสมประสงค์ทูปกระจ่างค่ะแล้วก็บอกฝากไว้ด้วยคนดีมีฝีมือคนนี้จะมา
อ่า เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่
ใช่คนนี้แหละที่จะมาแบบล้างของเก่า
ครับ
ของเก่าคนเก่าคือนายเสวกประเสริฐสุขนะคะปรากฏว่าพอนับคะแนนปุ๊บเนี่ยแพ้ไปเยอะเหมือนกันนะพี่ปู
จ้าหญ้าหวานก็ไม่มีมีแต่แห้ว
เพราะว่านายเสวกเนี่ยได้ไป 2,365 คะแนนส่วนนายสมประสงค์ทูปกระจ่างได้ไป 799 คะแนนมันปฐมบทมันเริ่มจากแชร์อันนี้ก่อนก็แชร์ข่าวก็ไม่มีอะไร
อ่า แพ้จ้าแพ้จ้า
สักพักหนึ่งพี่ปูปรากฏแชร์เพจของคุณสุรณีศรีประเสริฐค่ะเป็นภาพบิ๊กแจ๊สค่ะบิ๊กแจ๊สกับนายกเบี้ยวค่ะ
อืม ครับ ผ่านวัยอันวิกฤตที่คนทั้งประเทศได้เห็นกับตาและรับรู้ตัวตนที่แท้ของจุดจุดจุดอย่างน้อยก็ 3-4 คนที่ปรากฏชัด
อันนี้ ใช่เขาบอกว่าพอผลเลือกตั้งออกมาเห็นยังคนเขาชอบหรือไม่ชอบอะไรในสิ่งที่คนหนึ่งกลุ่มหัวเล่นเกมคู่กรณีไปขอเยียวยาโรงพยาบาลไม่รับเงินคนป่วยไม่ให้พบเอาดอกไม้ไปคุกเข่าขอขมาเล่นใหญ่ดึงแขนหนีไม่ให้ลูกพีชจ่ายอ้อมแค้นแทนน้องอ่ะพี่
อืม
แต่คนกลางกับพาคู่แข่งทางการเมืองไปจ่ายเงินเยียวยาให้วงเล็บซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีเลยสักนิด แค่จะดิสเครดิตและขิงก่อนเลือกตั้งให้คู่แข่งดูเป็นคนเลวร้ายไร้สามัญสำนึกในทันทีมีชาวบ้านรวมตัวกันไปร้องบิ๊กแจ๊สในทันทีเอาคนที่ลงสมัครอยู่แล้วเข้าค่ายตัวเองง่ายดี
ใช่เพราะตอนแรกไม่ได้อยู่ทีมบิ๊กแจ๊สเว้ยไปช้อ่นเข้าทีมจ้า
ใช ใช่ บอกตรงๆเกมดิ้นดิ้นแต่สกปรกเกมตื้นๆแต่สกปรกทุเรศทุรังคนผิดเข้าสู่กระบวนการอยู่แล้วไม่มีใครเข้าข้างคนผิดแน่นอนแต่ข่าวตีฟูเพราะสื่อฝั่งตรงข้ามหวังเอฟเฟกต์ทางการเมืองแฮชแท็กหวังจะทุบให้เขาจมทั้งตระกูล
อืม
แต่เป็นไงล่ะประชาชนไม่เอาด้วย
อ่า
ก่อนเลือกตั้ง1วันคนกันเองทำเป็นออกข่าวประกาศหาคนซื้อซากรถลุงกับป้าพร้อมพุ่งเข้าจุดประสงค์ที่แท้จริงของการออกข่าวทันทีคือลูกพีชยังไม่ติดต่อมาช่วยเรื่องซ่อมรถ คนเขามีตาดูหูฟังสมองคิดคนเขาดูออกว่าสันดานแบบพวกคุณแม่งโคตรไม่แมนคนไทยให้โอกาสคนสำนึกผิดและพร้อมกลับใจเป็นคนดีและเป็นอันว่าประชาชนในพื้นที่ตัดสินใจให้เรียบร้อยแล้ว
เลิศ
คนมีสำนึกเป็นมนุษย์ปกติเขายอมรับคนตรงไปตรงมาผิดก็ยอมรับแก้ไขปรับปรุงแต่พวกเจ้าเล่ห์สร้างภาพพอน้ำลดตอผุดเห็นไปไม่รอดสักราย
เออมาเต็ม
คือแชร์คุณสุรณีศรีประเสริฐด่ามานะไม่สาแก่ใจ
ไอ้ที่เมื่อกี้นี้สุรณีด่าหรือว่าฟลุกด่า
สุรณีด่า สุรณีด่า
เออ
ฟุกเนี่ยแชร์โพสต์มาแล้ว
ฉันอยู่ทีมสุรณีนะฉันฟังแล้วฉันรู้สึกว่าสุรณีแม่งด่าตรงชิบเป๋งเลย
<laughs> ฟุกมันก็เลยเนี่ยแชร์มาแล้วก็โพสต์ว่าใต้เข็มขัดใต้กฎกติกาอิทธิพลหรือเปล่าไม่ทราบวางตัวจะเป็นใหญ่ในปทุมหรือเปล่าครับพี่น้องปทุมมีอะไรดีขึ้นบ้าง
นะ
ครั้งนี้แหละพี่ฟุกเขียนเอง
อืม
วัคซีนไข้หวัดใหญ่ซื้อมาทำไม
เฮ้ยต อนเลือก
เอาวัคซีนก่อน
ตอนเลือกใหม่ๆตอนเลือกครั้งที่สองใหม่ๆนะอบจนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วบิ๊กแจ๊สชนะ
ค่ะ
พี่ก็พาคนไปเที่ยวปทุมพอดี
ค่ะค่ะ
ก็เลยถามคนปทุมเล่นๆว่านี่เลือกลุงชาญหรือเลือกพี่แจ๊สแกบอกว่าเลือกลุงชาญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุงชาญดูแลประชาชนดีกว่าพี่แจ๊ส
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แต่อย่างไรก็ตามลุงชาญออกกำลังกายหนักไปนิดนึง
<laughs> ลุงชาญกินถุงยังชีพเยอะไปนิดนึง
ลุงชาญดูแลประชาชนด้วยเครื่องออกกำลังกายหนักมือไปนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้ ยังไม่เข้าสู่กระบวนการเลยนะไอ้ที่โดนคือถุงยังชีพนะพี่ปูไอ้ที่ติดคุกเลยนะ
เออ เออ นะ
นี่ไงพี่ฟลุกแกเลยบอกวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซื้อมาทำไม กระทรวงหรือโรงพยาบาลรัฐทั่วจังหวัดยังฉีดไม่หมดเลยวัคซีนเหลือจนต้องไปแช่ถังใส่น้ำแข็งอะ งบประมาณทับซ้อนหรือเปล่าครับเรื่องวัคซีน
อันนี้น่าสนใจนะอันนี้เป็นข้อมูลที่คนทั่วไปไม่รู้อ่ะ
อืม
คือพอได้ยินว่าซื้อวัคซีนน่ะคนก็รู้สึกดี
ค่ะ ใช
ว่าเป็นห่วงประชาชนแต่ตัวระบบเนี่ยมันมีอยู่แล้ววัคซีนไข้หวัดใหญ่ไม่ค่อยขาดไม่มันไม่เหมือนตอนวัคซีนโควิด
่ ใช่ เออ ใช่ค่ะใช่นอกจากนี้ยังไม่พอพี่ฟลุกยังโพสต์อีก
นะครับ
รถรางไฟฟ้าทั่วปทุมสนามบอลเทียบเท่าฟีฟ่า
ไอ้ยา
ศูนย์พักพิงสุนัขศูนย์การแพทย์ทั่วจังหวัดอันนี้เป็นนโยบายที่คงหาเสียงไว้อะ
ครับ
พี่ฟลุกบอกเห็นมีแต่น้ำท่วมครับพี่น้อง
อืม
เออ
อันนั้นปทุมมันท่วมเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่
อืม
จนกระทั่งเนี่ยโพสต์ล่าสุด
ตอนนี้ที่ท่วมคือน้ำตา
จนกระทั่งโพสต์ล่าสุดเลยทิ้งท้ายขอทิ้งท้ายว่ากูไม่กลัวมึงไอ้เจ
<laughs> ไอ้เจกูไม่กลัวมึง
ไอ้เจ
<laughs> ไอ้เจและอีกสองตัวนะใส่สองจุดนะครับนะ
เออ
น่าจะต้องสามจุดนะมันควรจะ J A W Z เปล่า
ไม่แซบ
เหมือนอีแจ๊สซี่ข้างๆผมเนี่ย <laughs>
ไม่แซบฮะ